เราจะแบ่งกันสองทีม ทีมแพ้ทีมชนะ
เราจะแบ่งเป็นสองทีมฟังกติกาเราก่อนนะคะสำหรับทีมนี้สองร้อยบาทนะคะ เอ่อเคยเล่นเกมวิ่งเปรี้ยวกันแล้วใช่ไหม
เคยค่ะ
เอาแพ้มาอยู่ฝั่งนี้นะคะ ชนะมาอยู่ฝั่งนู้น ชนะอยู่ฝั่งนู้นค่ะ ชนะไปยืนฝั่งนู้นแหวกแหวกหน่อยแหวกให้เขาแตะเราดูว่าเขาแตะไหม
แตะขอบสระ แตะขอบสระ
แต่ขอบสระเหรอ
แตะขอบสระ
ต้องเดินนั่งตีนะตีขาใช่ไหม
หนึ่ง
อ่ะเดี๋ยวนะ
โอ้เรามันเสียเปรียบนะเราอยู่ฝั่งเนี้ย
อ่ะพร้อมหรือยังพร้อมหรือยัง
เอาพอ
ถ้าตูนเริ่มก่อนมา
พร้อม เริ่ม
ไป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 
วิ่งเลยกระโดดเลยไปเร็ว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 วิ่งอ่ะ
ไปแตะก่อนไปแตะก่อน
แล้วอยู่ตรงกลางแล้วอยู่
มาแตะตรงนี้ก่อนมาแตะตรงกลางก่อนมาเมียว
น้องเมียวเร็วน้องเมียวเร็ว
เร็วเร็ว
ไปเร็วไปเร็ว
ไม่เอาหนีให้ทัน
ไหนเรามาแตะก่อน
มาเมียวมาเมียวแล้วแล้วมาเมียว
อ้าว
อ้าวฝั่งนี้ได้หนึ่งคะแนน
เอาไงสนุกข้าม
สามในห้า
สามในห้า
สามในห้าโอเคเปลี่ยนเป็นสามในห้า อ้าวพร้อม เริ่ม
ไป
เร็ว เร็ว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 
อ้าวบอลหลุดบอลหลุด
เฮ้ยยังไงอ่ะยังไงเนี่ย
กรรมการไม่ว่าอะไรกรรมการไม่ว่าอะไร
เขาแตะแล้วเขาแตะแล้วเขาแตะแล้วเร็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 ว เร็ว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  เร็ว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  สองศูนย์สองศูนย์
เดี๋ยวก่อนนะ กูไม่เห็น เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ยังไม่ทำงานยังไม่ทำงาน เดี๋ยว แค่คนเดียว ตอนก็เก้าสิบขึ้นสามแล้วอ่ะ เดี๋ยวก่อนยังไม่เห็นทำงานนี่ก็ยังไม่ทำงานไอ้นี่ก็ทำงานยังไม่ทำทีนี่ทำคนเดียว สอง ศู
สองศูนย์
นย์ สองศูนย์ สองศูนย์
สองศูนย์
สุดท้ายแล้วนะคะ
อ้าว เมื่อกี้เก่งมันมากเมื่อกี้ตัวเอ้ย
เดี๋ยวก่อน
ตัวเปลี่ยนมาเปลี่ยนมา
ออยออยกับแอล
วนกันวนกันวนกัน ได้ได้
L แล้วก็ L แล้วก็
เฮ้ย
L L แล้วก็เชอรี่
ไม่พี่เอาก่อนพี่เอายูแล้ว
L เราต้องไหว
คนที่ยังไม่ได้วิ่ง
ก่อนมาก่อน ไอตอนไปถึงตรงนั้นน่ะ
แบ่งแบ่งเขาว่าแบ่งหมด
แค่แปะแล้วก็
ไม่
ไม่ต้องเออไม่ต้องไปถึงใกล้ๆเออ
ไม่ ก้าวแบบขายาวๆเลย
แล้วพอตอนตอนจะลงอ่ะ ตอนจะลงก้าวข้ามก้าวยาวๆเลย
ก้าวก้าวขายาวๆแบบเอาลงเลย โดยไม่ต้อง
เฮ้ยฝั่งนู้นยังขี้โกงอ่ะ
อันนี้การรางวัลสองร้อยนะคะ
อ่ะอ่ะอ่ะพร้อมพร้อม
อ้าวพร้อม
เล่นเหมือนสองพันเลยว่ะ
เกมที่สามพร้อม เริ่ม
อยู่ไปทางนี้เร็ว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 รอรับ
บอลหลุดบอลหลุด
เร็ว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  เขาแตะแล้วเขาแตะแล้วเขาแตะแล้วเร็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 ว
ใหญ่สู้สู้ใหญ่สู้สู้
แตะแล้วแตะแล้วแตะแล้วเร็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 ว
อ้าวตัวแทนรับเงินรางวัลสองร้อยบาทเลย
คนละยี่สิบ เอ๊ะไปรับงานลูก อ่ะคราวนี้หันหน้ามานี้ให้เห็นทั้งทีม
เป็นไร
เอ้ยเอ้ยเห็นทั้งทีม
อ่ะอีกรูปหนึ่งอีกรูปหนึ่ง
เอาทั้งทีมไหม
โอเค
ต้องบัน ตัวตึง
โอเคครับ
อ้าว
ต่อไป
ไม่ได้เหรอได้เหรอ
ฝากไว้ก่อนฝากไว้ก่อน
ไม่ใหญ่คน
อุ้ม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 ไปอุ้มไปอ่าหยุดกันแล้ว